รูท DCA ที่ดินทำเลทองสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูแปลงที่ดินของจังหวัดลพบุรีสักหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอโคกสำโรงตำบลเกาะแก้ว เนื้อที่109ไร่ ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่เมื่อครั้งนั้นน่ะ เรายังไม่ได้ปรับปรุงพื้นที่ มันก็จะไม่สวยเหมือนปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนี้เราปรับปรุงพื้นที่จนสวยงามแล้ว แปลงนี้นะครับจะมีเนื้อที่จะอยู่สองฝั่งถนนเลยนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเริ่มจากต้นกระถินเนี่ยป่ากระถินเนี่ย38 ไร่ฝั่งนั้นจะมี2โฉนด38 ไร่กับ47 ไร่ ตรงนี้ก็38 ไร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดป่าให้คนเช่าทำมันสำปะหลังนะครับ ในที่38 ไร่ก็จะมีคลองซึ่งเราขุดไว้นะครับ มันเป็นคลองน้ำซับเราขุดแล้วมันจะมีน้ำซับคือน้ำผุดให้เราใช้ได้ทั้งปีครับนะครับคลองเนี่ย อันนี้คือโฉนดแปลง38 ไร่ ติดกันก็จะเป็นโฉนดแปลง40 กว่าไร่นะครับ แปลงนี้เดิมทีก็จะมีอ้อยมากองทิ้งแล้วก็มาเผากันเต็มไปหมดนะครับ ตอนนี้เราก็ปรับปรุงทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะ ให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ ปัจจุบันก็ปลูกข้าวโพดอยู่นะครับ แปลงนี้หน้ากว้างติดถนนลาดยาง400 กว่าเมตรครับ เกือบๆ500 เมตรอ่ะถือว่ากว้างมากเลยนะครับ ด้านหลังก็ชนกับป่าอ้อยเป็นทิวที่เราเห็นนะครับ รูปแปลงจะออกค่อนข้างสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ครับอันนี้คือฝั่งด้านซ้ายนะฮะเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามก็จะมีอีก20 กว่าไร่ครับ นี่นะฮะ20 กว่าไร่ แปลงนี้อยู่ใกล้ชุมชนนะครับ อยู่ติดหมู่บ้านเลย ติดสถานีอนามัยด้วยนะครับ ห่างจากอำเภอโคกสำโรงนะครับ16 กิโล แยกจากถนนพหลโยธินเข้ามา 6 กิโลนะครับ 6-7 กิโลถึงหน้าแปลงที่ดินเลยสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0842954619 สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอฝากแปลง109 ไร่นะครับ ไว้ให้พิจารณาอีกสักหนึ่งแปลง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ